สวัสดีค่ะ กรมที่ดินยุคใหม่ ยิ้มแย้มแจ่มใส ใส่ใจประชาชน คลิปที่แล้วเราได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่ามรดก และใครบ้างที่มีสิทธิ์รับมรดกไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการรับมรดกของทายาทโดยธรรม จะมีขั้นตอนอย่างไร เชิญรับชมได้เลยค่ะ การขอรับมรดกของทายาทโดยธรรมมีสองกรณี คือ หนึ่ง กรณีมีคำสั่งศาลแต่งตั้งผู้จัดการมรดก และ สอง กรณีไม่มีคำสั่งศาลแต่งตั้งผู้จัดการมรดก สำหรับกรณีที่มีคำสั่งศาลแต่งตั้งผู้จัดการมรดก ท่านสามารถทำการโอนมรดกได้ โดยผู้จัดการมรดกนำหลักฐานไปยื่นคำขอให้จดทะเบียนลงชื่อผู้จัดการมรดก ในหนังสือแสดงสิทธิในที่ดินก่อน แล้วจึงโอนมรดกให้แก่ทายาทต่อไป กรณีเช่นนี้การจดทะเบียนโอนมรดกให้แก่ทายาทไม่ต้องประกาศ สามสิบ วัน สำนักงานที่ดินจะทำการโอนมรดกให้แก่ผู้รับมรดกได้เลยนะคะ และ สอง กรณีไม่มีคำสั่งศาลแต่งตั้งผู้จัดการมรดก ทายาทสามารถนำหลักฐานมายื่นคำขอจดทะเบียนโอนมรดกที่ดินเป็นชื่อตนเอง ณ สำนักงานที่ดินท้องที่ที่ที่ดินตั้งอยู่ได้เลยนะคะ โดยทายาททุกคนทั้งที่ประสงค์จะรับมรดกและไม่ประสงค์จะรับมรดก จะต้องมาดำเนินการพร้อมกันที่สำนักงานที่ดิน โดยพนักงานเจ้าหน้าที่จะทำการสอบสวนตามระเบียบและติดประกาศ สามสิบ วันก่อนทำการจดทะเบียนโอน เพื่อเปิดโอกาสให้มีการโต้แย้งคัดค้าน หากครบกำหนด สามสิบ วันแล้วไม่มีผู้คัดค้าน สำนักงานที่ดินจึงจะทำการจดทะเบียนโอนมรดกให้ตามคำขอ หากมีการโต้แย้งคัดค้าน พนักงานเจ้าหน้าที่จะสอบสวนถึงสิทธิการรับมรดกของผู้โต้แย้ง โดยผู้มีสิทธิโต้แย้งคัดค้าน ต้องเป็นทายาทผู้มีสิทธิได้รับมรดกเท่านั้น ซึ่งพนักงานเจ้าหน้าที่จะพิจารณาจากพยานหลักฐานที่ปรากฏ จากนั้นพนักงานเจ้าหน้าที่จึงดำเนินการสอบสวนเปรียบเทียบผู้ขอและผู้โต้แย้ง หากตกลงกันได้ก็ให้ดำเนินการไปตามข้อตกลง แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้ หรือกรณีผู้ขอหรือผู้โต้แย้งมาพบพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกำหนดนัดแต่เพียงฝ่ายเดียว ให้พนักงานเจ้าหน้าที่พิจารณาสั่งการตามพยานหลักฐานข้อเท็จจริงและหลักกฎหมาย ถ้าฝ่ายใดไม่พอใจคำสั่ง ให้ฝ่ายนั้นไปฟ้องร้องต่อศาลภายในกำหนดเวลา หกสิบ วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้ง และต้องนำหลักฐานการยื่นฟ้อง พร้อมด้วยสำเนาคำฟ้อง มาแสดงต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ภายในกำหนดเวลา หกสิบ วันด้วย สำนักงานที่ดินก็จะระงับการจดทะเบียนที่ดินนั้นไว้ จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาหรือคำสั่ง แต่หากไม่ฟ้องหรือไม่นำหลักฐานคำฟ้องมาแสดง พนักงานเจ้าหน้าที่จะได้ดำเนินการไปตามที่สั่งการไว้ค่ะ ทั้งนี้ผู้จัดการมรดกและทายาทจะต้องนำเอกสารหลักฐานไปยื่นคำขอโอนมรดกพร้อมกัน ณ สำนักงานที่ดินที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่ หลักฐานที่ต้องนำไปประกอบการขอรับมรดก คือ หนึ่ง โฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ สอง บัตรประจำตัวประชาชนและทะเบียนบ้านของทายาท สาม หลักฐานการตายของเจ้ามรดก เช่น ใบมรณบัตร สี่ กรณีคู่สมรสต้องมีหลักฐานการสมรสที่ชอบด้วยกฎหมาย ห้า กรณีบิดาเจ้ามรดกต้องมีทะเบียนสมรสกับมารดาของเจ้ามรดก หรือหลักฐานการรับรองบุตร หก กรณีบุตรบุญธรรมต้องแสดงหลักฐานการจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรม เจ็ด กรณีมีข้อพิพาทเกี่ยวกับมรดก ต้องนำสัญญาประนีประนอมยอมความ หรือคำพิพากษาอันถึงที่สุด และมีเจ้าหน้าที่ศาลรับรองสำเนาไปแสดง แปด กรณีผู้มีสิทธิ์รับมรดกร่วมกันหลายคน บางคนได้ถึงแก่กรรมไปแล้ว ต้องมีหลักฐานการตายของทายาทนั้นๆ ในกรณีที่มีผู้จัดการมรดก หลักฐานที่ต้องนำไปเพิ่มเติม คือ คำสั่งศาลหรือคำพิพากษาของศาล ซึ่งตั้งให้ผู้ขอเป็นผู้จัดการมรดก และมีเจ้าหน้าที่ศาลรับรองสำเนา พร้อมทั้งบัตรประจำตัวประชาชน และทะเบียนบ้านของผู้จัดการมรดก ค่าใช้จ่ายในการจดทะเบียนโอนมรดกที่ดิน ค่าคำขอแปลงละ ห้า บาท ค่าประกาศมรดก แปลงละ สิบ บาท ค่าจดทะเบียนผู้จัดการมรดก แปลงละ ห้าสิบ บาท ค่าจดทะเบียนโอนมรดก ระหว่างบุพการีกับผู้สืบสันดาน หรือระหว่างคู่สมรส ร้อยละ ศูนย์จุดห้า จากราคาประเมินทุนทรัพย์ แต่หากเป็นบุคคลอื่น รวมถึงบุตรบุญธรรมของเจ้ามรดก คิดร้อยละ สอง จากราคาประเมินทุนทรัพย์ค่ะ หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจวิธีการรับมรดกของทายาทโดยธรรมมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคลิปต่อไปจะนำเสนอวิธีการรับมรดกของทายาทตามพินัยกรรมค่ะ เชิญติดตามนะคะ ท่านสามารถติดตามสารานุกรมที่ดินเรื่องอื่นๆได้ โดยดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart Lands ได้ตาม คิว อาร์ Code นี้ค่ะ Smart Lands แอปเดียวจบ ครบทุกเรื่องที่ดิน สวัสดีค่ะ